พ่อใช่ไหมคะ
มา
พ่อ แม่ <laughs> พ่อ พ่อ พ่อหรือเปล่า
มา
แม่ พ่อ
แม่
ชัดมากนะคะ พูดแม่ชัดมาก
มา
พ่อ พ่อ พ่อไหมคะ พ่อไหม นัวเนีย นัวเนีย พ่อไหม พ่อ
บา
<laughs> อ้าว ไม่พ่อแล้วเหรอคะ ไม่พ่อบ้างเลยเหรอลูก
บา
ไปไหนคะ หนูจะไปไหนคะ พ่อไหม
แม่ M M
พ่อ มาจู่โจมอีกแล้วค่ะ ทำอะไรคะ ว้าย สะอึกเลย สะอึกเลยใช่ไหมคะ สะอึกเลย โอ้โห อะ ไหนไปไหนอะคะ ไปไหนอะคะ อีกแล้วเหรอคะ เล่นตลอดเลย พอแล้ว ไปแล้วค่ะ